สวัสดีค่ะ อยู่ช่องดิ้งดิ้งดองนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาทำพี่บี้ให้กลายเป็นอนิเมะนะคะ ขออนุญาตนะคะ น้องเปิดเสียงของขวัญเบาเสียงหน่อยลูก โอเคค่ะ ถ้าพร้อมเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าไม่สวยหรือว่าสวย ถ้าไม่สวยอะไรค่ะ ก็ขอโทษทุกคนแล้วก็ขอโทษพี่บี้ด้วยนะคะ ไปดูกันค่ะ เอ๊ะกำลังรอตาของคุณเหลือ ไปยังด้านหน้า คืออะไรคะเนี่ย ปิดวิดีโอ อ๋อ ทุกคนคะ เดี๋ยวรอกันนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวมารอกันก่อนตัดคลิปไปแป๊บหนึ่ง ทุกคนคะ นี่คือผลค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะปึ๊บปุ๊บ นี่คือพี่บี้ อันนี้คือพี่บี้ค่ะ อู้ค่ะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย